หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ มาติดตามสิทธิ์บัตรทองสำหรับผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง ที่สามารถเลือกวิธีการฟอกไตได้ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชศิริ นายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย และนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ท่านเลขาคะปัจจุบันสิทธิ์บัตรทองนะคะ ได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังอย่างไรบ้างคะ
ก็สิทธิ์บัตรทองเนี่ยควบคุมค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วยที่ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ที่ต้องมีกระบวนการในการที่จะมีอุปกรณ์มาทำหน้าที่แทนไตในสามวิธีหลัก วิธีแรกก็คือเปลี่ยนไตเลยซึ่งนี้ต้องมีการผู้บริจาคไต วิธีที่สองก็เป็นการล้างไตทางหน้าท้อง วิธีที่สามก็เป็นล้างทางเส้นเลือด แต่ละวิธีใช้บุคลากรที่ไม่เหมือนกัน วิธีที่ใช้บุคลากรน้อยที่สุดก็คือการล้างไตทางหน้าท้อง ดังนั้นสมัยเมื่อตอนเราเริ่มต้นก็เลยมีความพยายามที่จะขอให้ผู้ป่วยส่วนหนึ่งถ้าไม่มีข้อห้ามเนี่ยช่วยกรุณาล้างทางหน้าท้อง เพื่อลดจำนวนเจ้าหน้าที่ที่อาจจะต้องมาดู ซึ่งในปีนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ยก็ได้มีมตินะครับว่าในกรณีผู้ป่วยที่ไม่มีความพร้อมในล้างทางหน้าท้องเนี่ยก็ให้กองทุนเนี่ยเข้าไปดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยดังนั้นวันนี้เราสรุปได้ว่าไม่ว่าท่านจะรับการดูแลในการ ล้างไตอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะลงไปดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่ว่าจะวิธีไหนนะครับ
ค่ะ คือผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองที่ฟอกไตทางเส้นเลือดอยู่แล้ว จากเดิมที่ต้องจ่ายเงินเอง ตอนนี้ก็ใช้สิทธิ์นี้ได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับท่านที่ล้างไตทางเส้นเลือดที่เดิมเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายท่านสามารถติดต่อยังหน่วยบริการที่ท่านล้างได้เลยว่าจะขอล้างต่อเนื่องโดยใช้สิทธิ์ตรงนี้หรือถ้าหากแต่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ท่านกรุณาติดต่อมาที่เบอร์หนึ่งสามสามศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะแนะนำในเรื่องของขั้นตอนวิธีการหรือว่าหน่วยบริการใกล้ของท่านที่จะไปล้างไตอย่างไรต่อไปครับผม
คุณหมอคะการที่จะเลือกรูปแบบการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ
ครับขึ้นอยู่กับว่าเขา สะดวกในการล้างช่องท้องทำเองที่บ้านหรือไม่นะครับ เพราะว่าบางคนบางคนทำได้ แต่บางคนเนื่องจากอายุมากหรือว่าสายตาไม่ดีไม่มีผู้ดูแล อย่างนี้ก็ไม่เหมาะที่จะล้างทางช่องท้อง ก็ต้องไปฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมที่โรงพยาบาล ส่วนคนไข้บางคนที่มีโรคหัวใจอยู่ โอกาสที่หัวใจความดันต่ำหัวใจเต้นผิดจังหวะเกิดขึ้นระหว่างฟอกเลือดสูง แพทย์ก็จะแนะนำให้ล้างไตทางช่องท้อง เพื่อจะทำให้โอกาสเกิดโรคแทรกซ้อนน้อยลง ก็ปลอดภัยมากขึ้น คือการล้างไตทางช่องท้องกับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยผลการรักษาดีเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขารักษาด้วยวิธีการล้างไตทางช่องท้องแล้วเขาไม่มีโรคแทรกซ้อนเขาไม่มีติดเชื้อผนังช่องท้องยังดีอยู่ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาผ่าตัดปลูกเส้นเลือดเพื่อจะไปฟอกเลือดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ
และหน่วยบริการฟอกไตเนี่ยมีความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้มีประมาณ แปดร้อย ศูนย์ ทั่วประเทศนะครับ ขณะนี้ยังพอรับผู้ป่วยใหม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ในอนาคตถ้าผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจจะไม่เพียงพอโดยเฉพาะบุคลากร เช่นพยาบาลไตเทียม แพทย์โรคไต หรือแม้กระทั่งศัลยแพทย์ตัดต่อเส้นเลือด เพราะว่าต้องเตรียมต้องเตรียมเส้นเลือดในการที่ล้างไตก่อน อันนั้นก็อาจจะต้องเพิ่มการฝึกอบรมเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพต้องมีการควบคุมคุณภาพให้ดีขึ้นนะครับ ผ่านการรับรองมาตรฐานนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ภายใต้แพทยสภาครับ
เมื่อผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าเข้าสู่กระบวนการ ฟอกไตแล้วเนี่ยครับก็คือว่าไม่สามารถที่จะหยุดได้ก็คืออาจจะต้องฟอก สองถึงสาม ครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีค่าใช้จ่ายแน่ๆเลยเนี่ยเวลามาโรงพยาบาลก็คือหนึ่งค่าเดินทางที่เห็นได้ชัดนะครับอันที่สองก็ผู้ดูแลต้องที่มาด้วยก็จะมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันต่อมาก็คือเรื่องค่าฟอกเลือดรวมไปถึงยาอีโป้ด้วยคิดว่าเดือนนึงเนี่ยตกอยู่ประมาณสัก สองหมื่น บาทปีนึงตกอยู่ สองแสน กว่าบาทมันจะเป็นยอดสะสมก็จะเกิดภาวะการเป็นหนี้สินสุดท้ายคือต้องล้มละลายจากการรักษาพยาบาลเราอยากมองเห็นว่าทุกคนเนี่ย สามารถ เลือกในการรักษาพยาบาลได้อย่างเช่นฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมก็เลือกได้หรือเลือกช่องท้องก็เลือกได้หรือเลือกปลูกถ่ายไตก็เลือกได้ช่วยแบ่งเบาภาระอะไรได้บ้างเรื่องค่าใช้จ่ายพวกนี้มันจะหมดไปและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะสามารถเข้าถึงบริการในการบำบัดทดแทนไตได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็จะกลับมามีคุณภาพชีวิตดีต้องฝากถึงพี่น้องผู้ป่วยเนาะเมื่อเราได้สิทธิ์การบำบัดทดแทนไตฟรีแล้วเนี่ยครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าเร่งรีบในการชิปโหมดเพื่อจะไปฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเพราะว่ามันต้องมีการวางแผนการบำบัดทดแทนไตต้องปรึกษาทางพยาบาลแล้วก็ทางคุณหมอเนาะเพื่อป้องกันการผิดพลาดในการเข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผู้ป่วยรายใหม่ที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ยครับให้ปรึกษาแพทย์ทุกครั้งอย่าชะลอว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไปฟอกเลือดไม่ได้นะครับก็คือถ้ามันมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการล้างไตทางช่องท้องก่อนขอให้ท่านปฏิบัติตาม พยาบาลและแพทย์ แนะนำนะครับอย่า อย่าตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะมันอาจส่งผลกระทบกับตัวผู้ป่วยเองในหลายๆด้านครับ
คุณหมอสุรศักดิ์คะทราบว่ามีอีกวิธีการหนึ่งในการรักษาผู้ป่วยไตวายเรื้อรังนะคะ ก็คือการปลูกถ่ายไต แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีผู้ที่บริจาคไตเนี่ยน้อยมากเมื่อเทียบกับผู้ที่ต้องการไตนะคะ
โรงพยาบาลใหญ่ๆทั่วประเทศคราวนี้ขาดขาดแคลนผู้บริจาค เพราะไม่มีไตบริจาค คือไตบริจาคส่วนหนึ่งได้มาจากไตผู้เสียชีวิต อุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วสมองตาย ผู้ป่วยจะเสียชีวิตภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าญาติยินยอมนะครับ บริจาคอวัยวะก็ช่วยชีวิตคนได้ทำให้เขาเรียกว่าให้ชีวิตใหม่กับคนไข้ที่รออยู่ คนไข้ก็จะกลับไปมีชีวิตมีครอบครัวทำงานให้สังคมเป็นบุคลากรที่มีคุณค่านะครับ
วันนี้เราพูดถึงปลายเหตุแล้วนะคะ ซึ่งต้นเหตุของการป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยก็มีสาเหตุมาจากหลายๆอย่างด้วยกัน มีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะคุณหมอ
คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากพฤติกรรมนะฮะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากกรรมพันธุ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเราปฏิบัติตัวเอง เราควบคุมได้ ถ้าเช่นเรากินอาหารที่ดีนะ ไม่กินเค็ม ไม่กินหวานจัดนะฮะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่าให้น้ำหนักเกิน ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ หรือว่าไม่ซื้อยากินเอง เพราะยาบางตัวอาจจะมีพิษต่อไต ไม่ว่าจะเป็นยาฝรั่ง ยาจีน ยาไทย ยาสมุนไพร ยาชุด โดยเฉพาะยาแก้ปวดแก้อักเสบเราเจอบ่อย แล้วกินซื้อกินติดต่อกันเป็นเดือน อย่างเงี้ย โอกาสจะเกิดไตวายสูงนะครับ
อย่างที่อาจารย์สุรศักดิ์ได้กล่าวนะครับ หลักๆสำคัญเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสิ่งที่เราสามารถจัดการได้ เราจะดูแลความดันโลหิตสูงเราอย่างไร เรื่องเบาหวานเราจะดูแลอย่างไร ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ การป้องกันหรือชะลอภาวะไตวายเรื้อรังให้นานที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์และเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ
สิทธิ์บัตรทองเป็นทางเลือกหนึ่งที่ป้องกันภาวะล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาลนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการป้องกันตัวเองไม่ให้เจ็บป่วย จะเป็นหนทางสร้างสุขของเรานะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาและคุณหมอมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย